สวัสดีวันเสาร์ค่ะทุกคน อาบน้ำอาบท่าเรียบร้อย ร้อน ขอใส่เสื้อกระปุ้ม เสื้อสายเดี่ยวอย่าว่ากันนะคะ ใส่เดี่ยวที่ใส่ยังไงก็ดูไม่โป๊ค่ะ ไปดูยาย ยายทำอะไร หาคลิปลงก่อน นี่นี่พอดีเลย จะให้เพื่อนมาดู เออ อ้อยหวานค่ะ เออ นี่ค่ะ อ้อยดำไม่ใช่อ้อยหวานพูดผิด อ้อยดำ ตัดมาจากสวนจะเอามาปลูกที่ในบ้าน เพราะว่าอะไร ตอนเช้าเราได้ต้มกินทุกวัน ตัดใหม่ๆแล้วต้มมันจะหวานมากค่ะ เดี๋ยวสลับกล้องก่อน นี่ อ้อยดำ พ่อกล้าตัดมาให้จากสวน เดี๋ยวเราจะมาแพร่พันธุ์ ขยายพันธุ์ที่นี่ <coughs> ขยายพันธุ์ไว้เนี่ยข้างบ้าน จะได้ตื่นเช้ามาก็ตัดเลย ยายลีทำอะไรจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยว
ว้าว เอาไอ้ไผ่เนี่ย
โอเค
ว้าว กินหมดไหมอะ ไม่หมดขอกินเนี่ย
พอบ่เบิด
เนาะต้อง
อืม
ถ้วยใหญ่อะ
ทำพะโล้ต่อด้วยเขาบอกเขาจะกินพะโล้ต่อ
เหรอ เมื่อกี้เต้นทำไมต้องหลับตาด้วยคะ
<laughs>
ยายลี
ว่าเด็ก
หลับตาเต้น ใส่พริกนะบ่
อ่าได้
เขากินได้เหรอ
ได้
จริงเหรอ มันเยอะไปนะยาย
สองเดือนมันหมดไปแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะคะ คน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  ขอกินน้ำแน่จังหน่อย
กินต่อกินต่อ มีไรเนาะ
อืม พิเศษมั้งเนี่ย
โอ้ต้องใส่เนื้อเนื้อกับตอนหน่อยให้ยาลีติ
ฉันบอกให้แล้วหั่นให้นะ
ให้ยาลีติ
เพราะยานแม่เคี่ยวบ่ได้
เนี่ย ผักบุ้งต่อ
อ๋อ
ต้มไข่ก็ใส่พะโล้
ใบกะเพราสวยมาก
วันนี้วันนี้ไม่ได้เอาไปซื้อเด้อ
ยัง
ไข่กับหมูพร้อมกันเด้อ
หมดเหรอ
ไข่เบิดแล้ว
เหรอ
ที่ทอดกระทะทอดวันนี้กันมาต้มให้อะไรอื่นก็ต้องวันจันทร์ก็ต้องใช้งานอีก
ไปบ่สนะ
วันจันทร์ก็ต้องใช้งาน
ไปตลาดวันที่แปดไหมล่ะ
ซื้อหมูร้อยสอง
อันนี้ สับปะรดหมักนัด ลูกก็สิบบาทนะคะ ซื้อมาเมื่อวาน เปรี้ยวอมหวาน พอกินอยู่ หอมหอมแม่แม่นได้หรือบ่
เนี่ย
ผ้าแม่
นัดอ่ะ
จ้า
ในลายมือเอาไว้ข้างนอกมันจะไปเข้าตู้เย็นไว้มึง อืม
หอมมาเด้
หอมพันเหลียง
เฮ้ย
ได้แล้ว